เพื่อนแห่แซวเลดี้ปรางโอบเที่ยวเกาหลีส่งท้ายปี ถึงไม่มีรูปคู่ แต่ก็รู้ว่าไปด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนๆแห่เชียร์อยากให้เป็นคู่จริงเร็วๆสำหรับเลดี้ปรางกัญญารัตน์และโอบโอบนิธิหลังจากที่อยู่ในสถานะโสดทั้งคู่ และมีโมเมนต์มุ้งมิ้งมาให้กันเห็นเป็นระยะระยะ อีกทั้งฝ่ายชายได้ให้กำลังใจเลดี้ปราง ในคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกจับตามองว่าไปเที่ยวทะเลภูเก็ตด้วยกัน แม้จะไม่ได้ลงภาพคู่ แต่ก็มีภาพหลุดที่เดินคู่กันให้เห็น แต่ปรางก็ออกมาบอกว่าเป็นความบังเอิญที่ไปทำงานที่ภูเก็ต และได้ชวนกันไปเที่ยวต่อ และล่าสุดเลดี้ปรางได้ไปเที่ยวทริปเกาหลีส่งท้ายปี และทางด้านโอบก็ได้ไปเที่ยวเกาหลีส่งท้ายปีด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะไม่มีภาพคู่ออกมายืนยันว่าทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกัน แต่แฟนๆหลายคนก็ต่างจับสังเกตใน ไอ จี Story ของทั้งเลดี้ปรางและโอบได้โพสต์คลิปที่ร้านปิ้งย่าง อีกทั้งมุมภาพสถานที่อะไรมันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ ถึงขนาดที่พี่คนสนิทอย่างบอยพีชเมเกอร์เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าแล้วรูปคู่อะทำเอาแฟนๆกดไลค์กันสนั่นและหลายคนยังเข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมาก และยิ่งมั่นใจไปอีกเมื่อแฟนคลับของเลดี้ปรางได้มาคอมเมนต์ใต้รูปเซตล่าสุดว่าแอบเห็นนะคะงานนี้ทำเอาเพื่อนดาราศิลปินแห่แซวกันยกใหญ่ พร้อมขอซูมดูแว่นที่หนุ่มโอบใส่ รูปเซตล่าสุดทางอินสตาแกรมของหนุ่มโอบน่าจะเจอเงาสาวเลดี้ปรางหรือไม่ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ